สวัสดีเซียนเตี้ยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มาจากขอนแก่นเนาะค่ะ
มื้อนี้มาจากขอนแก่นนะครับผม
งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เด้เนาะค่ะงวดที่แล้ว
เข้าครับ เข้าโค้งสุดท้ายของเซียนเตี้ยนะครับผม
ค่ะ
ครับบ่ได้บ่ได้ออกช่องใหญ่เนาะ ออกช่องใหญ่อีกตัวหนึ่งแต่ว่าโค้งสุดท้ายมาเข้าพอดีจังหวะมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายพอดีเลย
จ้า โอ้ย่านบ่เห็น
ย้านบ่เห็นครับ
เออแม่นอีหลีบ่ที่ว่า
เพราะว่า
สูตรนี่ซื้อจนว่าได้บ้านสามหลัง
แม่นครับผม
อยู่ขอนแก่น
ครับ สูตรนี้นะครับผม
โอ้เราไปซื้อที่ว่างเดือนก้อนนี่เด้
ครับ ก็ไปซื้อที่นำ แต่ว่ามันก็มีผสมผสานกันไปเนาะ
โอ้ เฮ็ดเองซื้อเอง
ครับเฮ็ดเองซื้อเอง แต่ว่าสูตรนี้นะเข้าดูที่สุด
อืม
จนได้ซื้อที่นะครับ
โอ
แต่ว่าก็
้
ขายของไปนำนะครับผม
สูตรนี่จนได้ซื้อที่แล้วก็บ้านสามหลัง
แม่นครับผม
ส่วนหนึ่งก็เงินขายของเนาะ
ครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเงินขายของ
ขายหยังอยู่ไสจ้าเซียนเตี้ย
ขายอาหารตามสั่งนะครับผม
อยู่พิกัดแน่จ้า
ครับ
เอฟซี
พิกัด
จะได้อุดหนุน
อ่า ขอนแก่นนะครับผม ข้างวัดศรีนวลนะครับผม ผู้ใดไปก็ไปแวะ ไปอุดหนุนกันได้เนาะ
ค่ะ
นะครับผม ชื่อร้านก็สายฝนนะครับผม สายฝนหิ่งๆนะครับผม
อืม ค่ะ
ครับ ชื่อช่องก็สายฝนคือกันนะครับผม ครับ
ซื้อเดียวกันหมด
ชื่อเดียวกันเบิดนะครับผม ครับ
เป็นจั่งใดอันงวดนี้เฮ็ดสูตรแล้วฝันดีบ่ค่ะ
งวดนี้ได้มาแต่ต่องวด แต่ว่ามันเป็นความฝัน
ฝันจั่งใดค่ะ
ความฝันว่าพอเลขออกอีกมื้อหนึ่งอะ ฝันว่าได้พาครอบครัวนี่ไปเที่ยวงาน เป็นงานวัดนะครับผม เป็นงานวัด
อ่ะ
ก็เลยไปจอดรถอยู่ข้างไอ้กำแพงวัด
ค่ะ
ครับ ก็เลยไปเที่ยวกัน ขาออกมาหลังคาแครี่บอยอะ เสียจักผู้ใดลักเอา
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็ยังบ่คิดว่าเจ้าของเสียดายเดะ
อืม
ก็เลยพากันขึ้นรถขี่ออกมาเลยจักพักหนึ่ง มีความคิดเสียดาย ก็เลยกลับไปเบิ่งใหม่อีก
อืม ค่ะ
เห็นหลังคาอยู่เทิงกำแพงวัด
อืม
แต่ว่ากะบ่ได้เอะใจว่าของเจ้าของ
หลังคารถหัน
หลังคารถก็เลยไปหาถามเพิ่นอยู่ในวัด ว่าเห็นหลังคาบ่
อ
เพิ่นก็บอกว่า
ืม
มันอยู่ข้างวัด
ค่ะ
ก็เลยออกมา ออกมาอีกบัดนี้ก็เสียไปคือเก่า ถามคนแถวนั้นก็ว่าเขาเอาไปขายแล้วว่าซั่นว่า
อื
หลังคาวัด
มหลังคาวัดน่ะ
ครับผม พอดีทะเบียนรถเด้อ
ค่ะ
ออกแล้วก็สร้างแต่ว่าก็อยากให้ไปจัดนำคือกัน
อืม
แปดเก้าศูนย์เจ็ด
แปดเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ พอฝันปุ๊บ ข้ามโค้งไปสามรอบ
โอ้
ข้ามโค้งไปสามรอบ
ถือสุงวดที่สัน
ครับ ถูกทุกงวดข้ามโค้งสองทุ่มครึ่ง
ไปอีกได้บ่ขามโค้ง
ไปอีกรัฐบาลไทยนี่ อยากให้ไปอยู่นะครับผม อันนี้คือความฝันนะครับ
อืม
ช็อตแรก
ค่ะบาดนี้เป็นสูตรบ่ค่ะบาดนี้
ครับ เป็นสูตร ก็เลยเฮ็ด อ่า สูตรไว้ ก็เลยเฮ็ดสูตรไว้
มาขอ
พอสองสามมื้อนี่มาฝันอีก
ขอคัดลอกสูตรเนี่ยบัดนี้
ครับ พอสองสามมื้อมาฝันอีกเทื่อนึง
ค่ะ
ฝันดีพี่น้องอยากบอก
อืมฝันอีก
พี่น้องว่าสิเข่าคือว่าเข่า ฝันว่ามีคนนี่หอบเงินบ่แม่นเอามาให้ หน่อยๆได้พี่น้องหอบมากนี่เป็นเป็นกระบุงเลยว่ะหอบเงินมาให้ นี่พี่น้องคิดว่าจังไดซอยกันตีเบิ่ง
ถือถือแล้วเลข
ว่าสิเป็นจังได
คันฝันจังซี่
คันฝันจังดีเพิ่นก็ว่าฝันดีอะได้เงินได้ทองเนาะ
ฝันดีอืม
จ้ะ
เขาหอบเงินมาให้เลยบ่ค่ะ
เขาหอบเงินมาให้นะครับผม
หลายปานใดก็
แต่ว่า โอ้ย หอบเขามาหอบนี่โอ้น่าจะเป็นหลายล้านเลยแหละหอบแบบนี้ไหมหอบหอบไปมาให้
อืม เออ เงินหลายล้านเลยล่ะ
หอบมาให้เลยอะสะดุ้งตื่นขึ้นโอ้มานั่งคิดความฝันเบิ่ง ว่าฝันดีแล้วตัวนี่ไหมสนุกว่ะ
อืม คิดว่าเลขชุดนี้ออกคักๆเนาะค่ะเนาะ
เลขชุดนี้ออกคักๆก็เลยมีความมั่นใจว่า พี่น้องอย่าถิ่มอย่าป๋า
อืม
งวดนี้ ทะเบียนรถก็มักแต่ว่ามันออกนั่นไปแล้วแต่ว่าอยากให้มาเน้นทางสูตร
มันก็มาได้
ครับทางสูตร
มันตรงสูตรบ่ค่ะความฝัน
ตรงครับผมตรงสูตร สูตรหนึ่งที่ว่ามักที่ว่าเป็นเน้นๆให้ก็คือ หกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้าพอดีทะเบียนรถมันเป็นอ่าแปดเก้าศูนย์เจ็ด มันตรงที่ไอ้ เจ็ดเก้า ก็เรียกว่ามันจะมาตัวนี้ นะครับผม แล้ววันนี้ก็ เก็บสูตรไว้สามตัว อยากให้พี่น้องลองเบิ่ง
ค่ะ
เป็นแค่แนวทางนะพี่น้องสามตัวนี้สามชุด มีหกเจ็ดเก้า จุดหนึ่งอันนี้จุดเน้นแล้วก็มีแปดสองห้า แล้วก็เจ็ดสองสี่
ค่ะ
สามชุดแค่นั้นเลขสามตัว นะลองเบิ่งเพื่อโชคหมานกัน
ค่ะ
ในวันที่สิบหกกันยายนนี้ได้พี่น้องเด้อ
แปดสองห้าแล้วก็
ครับผมเพราะว่า สามตัวนะครับ
หกเจ็ดเก้า
ครับผม
กับเจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
สูตรนี้เคยแตกสามตัวป่ะค่ะ
เคยจุดนี้เคยแตกสามตัวมาแล้ว
โอ้ที่ได้บ้านดูดูนี่คือแตกสามตัว
แตกสามตัว แมนแต่ว่าได้ซื้อหลายแต่ก็ได้หลายหมื่นอยู่หกหมื่น้หมดละ
โอ มัน
ครับ
ได้หลายบาทเนาะสามตัว
ในชุด แมนครับผม ครับแต่สองตัวก็ให้พี่น้องจับเอากันแล้วกันนะแต่ว่า
ค่ะ
ตัวเน้นนะสิไปเน้นที่เจ็ดเก้ามากกว่ากับ เจ็ดเก้าล่องกับเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่นะครับผม ครับสำหรับหกเก้านี่ก็คือตัวกัน
เจ็ดเก้าอ๋อ
ครับ
อยู่ทางเทิง
หกเจ็ดหกเจ็ดนี่คือตัวกันนะครับผม
เจ็ดเก้าตัดเลนสองตัวเนาะค่ะอยู่ในนี้เนาะ
ตัดเล่นสองตัวเอานะครับผมอันนี้คือเป็น
สามตัวเน้นตัวใดค่ะ
สามตัวเน้นที่หกเจ็ดเก้า นะครับ
แล้วก็เจ็ดเก้าแล้วก็
ครับหกเจ็ดเก้า
เจ็ดสองบ่
ครับเจ็ดสองอ่าเน้นสองตัว
ค่ะหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่นะ
แมนครับผม ครับเน้นอยู่สองตัวจะเน้นอยู่ประมาณสี่ตัว
อืม
นะครับผม แต่ว่าก็บ่อยากให้ถิ่มเพราะว่าสามตัวมันก็เคยออก
ค่ะ ถือว่าฝันดี
ครับ ก็เรียกว่างวดนี้โอ้ยอยากบอกเด้ว่า
จ้าแม่นอยู่ดอกมาแล้วก็บอก เอฟ ซีเนาะ
ครับ เพราะว่า
เอฟซี ก็ถามหาเซียนเตี้ยอยู่
ครับคือว่าฝันดีหนึ่งทะเบียนรถสองความฝันพี่น้องมักตัวใด
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะ
ให้พี่น้อง กดคอมเมนต์มาก็ได้พี่น้องสิมักทะเบียนรถหรือสิมักความฝันหรือสิมักเลขสูตร
ค่ะ อันนี้ชอบส่วนตัวเนาะ
เพราะว่า ครับ แต่ว่าความฝันเนี่ย เพิ่นหอบมานี่จักสิตีเป็นตัวใดแต่ว่าคิดว่าฝันดีแล้วล่ะเนาะ
อืม แต่ว่าอันมื้อนี้สรุปโค้งสุดท้ายเลยบ่ค่ะ
แม่นบ่ สรุปโค้งสุดท้ายเลยครับมื้อนี้
อืมเอาเขียนเขียนโค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะ
ครับผม แต่ว่าทะเบียนรถมันไปต่างประเทศแล้วก็ปกติคันมันไปแล้วมันสิบ่ค่อยมาอีก
มันสิบ่ค่อยมาอีกอืม
ครับแต่ว่าก็เอาเป็นอยากอยากให้เป็นเน้นทางสูตรมากกว่านะครับผม
ค่ะ ค่ะสูตรนี้จะบ่ค่อยหลุดเนาะค่ะ
สูตรนี้จะบ่ใครหลุดเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อผู้ใดมีสูตรแม่นๆกับพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับ ครับอืม
ฮะ
รถสองคันทะเบียนคือกันเบิด
โอ้รถสองคันทะเบียนคือกันแม่นอยู่ดอกรถของเซียนเตี้ยกับของเบิกทรัพย์ทะเบียนเดียวกันเพียงแต่มันสับกันอยู่เนาะ
ครับ ทะเบียนเดียวกัน สลับกันอยู่
ก็บ่แน่ดิหรือสิไปตามลาวสิมาตามไทย
ครับ แปดเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะเอาเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเนาะค่ะ
อันนี้เป็นการวิเคราะห์
ว่ามันสิออกตัวใด
แม่นครับ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นหมุนอยู่กองสลากพุ่น
เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดคือกัน
แม่นอันนี้เซียนเตี้ยสิไปเหมาลอตเตอรี่เด้อค่ะมาเบิ่งเพิ่นสิเหมาตัวใด
ครับ ครับ เหมามาเรียบร้อย สั่งมาเรียบร้อยแล้วครับลอตเตอรี่
ค่ะ ชอบค่อยจัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะอันนี้เว้าสู่ฟังชมเพื่อความบันเทิง
ครับ ครับผม ครับ อันนี้คือ
ค่ะ
สีเขียวๆคือตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ
อื
ครับผม แต่ว่าคันผู้ใดมักตัวเดียวหางเดียวก็คือหกเจ็ดเก้าตัวเดียวหางเดียวแขนแขนได้พี่น้อง
ม มากอยู่ตรงทะเบียนมอเตอร์ไซค์เบิกทรัพย์
ครับ ครับหก
ของเบิกทรัพย์กับตัวนี้ล่ะ
ครับผม เพราะว่ามันตรงกับทะเบียนรถพร้อม
อืมสามตัวนี้ล่ะตรงกันอีดีเด้
ครับ
พ่อได้มาหากันพี่น้องตรงหอดทะเบียนรถพี่น้อง
ครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผม
พิจารณาเป็นแนวทางนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ
ครับผม
มาลุ่นซอยเซียนเตี่ยว่างวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ
ครับ มาลุ้น คักๆแล้วม่วนเนี่ย
คักๆเลยจ้างวดนี้
อืม